รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ชีวิตของมนุษย์ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้า วันหนึ่งทุกชีวิตต้องไปสุดทางที่ความตาย ในระหว่างที่ยังอยู่ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะพบกับความสุข และก็ไม่มีใครที่จะหนีความทุกข์ไปได้ แต่ทุกคนก็จะพยายามพาตัวเองผ่านมันไป เพื่อให้พบกับความสุขอีก มันคือธรรมชาติ แต่ถ้าความทุกข์ของเรา เกิดจากการคุกคามของสิ่งเหนือธรรมชาติ อำนาจชั่วร้าย ภูตผีวิญญาณล่ะ เราจะสามารถข้ามผ่านมันไปได้หรือเปล่า มือปราบสัมภเวสี
จะมีพฤติการแปลกๆ แขนขาเขาจะเริ่มเกร็ง
กินน้ำมนต์แล้วก็อ้วกอ้วกแล้วก็ออกมาเป็นน้ำมัน
ไม่เอา
คุณผู้ชมที่ได้รับชมเทปสวัสดีปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2558 ก็คงพอจะจำได้ ว่าเราได้นำเสนอผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลา ซึ่งเธอมีอาการหวาดกลัวและกรีดร้องออกมา เมื่อหมอปลาทำการช่วยเหลือเธอ จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าคุณไก่มาหาหมอปลาเพราะเธอมีลักษณะอาการที่ผิดแปลก แขนขาเกร็งไม่สามารถพูดและขยับตัวได้ มิหนำซ้ำบางครั้งก็แสดงอาการคล้ายคนโดนผีเข้าอีกด้วย
ใครทำลูกกู มาถูกใต้โอกทุกคน
เราได้รับการติดต่อจากหมอปลาบอกกับเราว่า คุณไก่ มีอาการที่ดีขึ้น แต่การช่วยเหลือจะต้องไปทำพิธีที่บ้านด้วย เราจึงรีบเดินทางไปยังบ้านของคุณไก่ ที่จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อสอบถามและหาสาเหตุของเรื่องนี้ครับ แต่เมื่อเรามาถึงคุณไก่กลับมีอาการแย่อย่างที่เห็นครับ
กูทนไม่ไหวแล้วเอากูไป เอากูออกไป เอาออกไปดิเอาออกไปสิ เอามาทำไม ไม่เอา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  เอามาทำไม ไม่เอาเอาไป เอาออกไปเอาออกไปดิเอาออกไปดินะนะ เอาออกไปดิ มันมาแล้วไอ้ตัวนี้มันมาแล้ว ไอ้ตัวนี้มันมาแล้วไอ้ตัวนี้มันมาแล้วไม่เอาไม่เอา เอาไปเอาไป เอาไปเอาไปไม่เอา เอาไป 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 บอกไม่ให้เอามันมาเอามาเองบอกไม่ให้เอามาไง เอามันออกไปสิ
พี่ไก่เขามีพฤติกรรมที่แปลกไปคือมีตั้งแต่มาเมื่อไหร่ครับ
ปีที่แล้วเขามีพฤติการที่ว่าเป็นคนที่ว่าไม่ชอบเล่นโทรศัพท์
อืม คือเล่นยังไงครับพี่
แบบเล่นส่งข้อความอะไรแบบนี้
ก็คือจากแต่ก่อนไม่เคยเป็นเลยนะฮะทะเลาะกับเขาอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ครับ ยังตอนนั้นยังไม่ทะเลาะ
แล้วหลังจากนั้นแบบพอเห็นปุ๊บแล้วพี่ทำยังไงกับเขาบ้างครับ
พยายามจับตามองก็ถามว่าทำไมต้องเล่นโทรศัพท์ทำไมต้องคอยส่งเล่นข้อความเล่นอะไรแบบแอบคุยอะไรแบบนี้
คุณสนเล่าให้ฟังว่า เขาสงสัยในพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคุณไก่ จึงได้แอบดูข้อความทางโทรศัพท์มือถือ ทำให้เขารู้ว่าคุณไก่ได้แอบคุยกับคนอื่น จึงทำให้ทั้งสองทะเลาะกัน แต่เรื่องร้ายๆมันเพิ่งจะเริ่มต้น
แล้วหลังจากที่เขาแบบชอบแอบคุยโทรศัพท์อะไรอย่างงี้แล้วมันมีอย่างแปลกๆอย่างอื่นอีกไหมครับ
จู่ๆมาเขาก็ จะเริ่มห่างจากโทรศัพท์แล้วจู่มาอีกวันหนึ่ง ก็เปิดรายการของหมอดูพอหมอสวดถอนของ เขาก็จะมีอาการแบบ อ้วก อาเจียนแบบนี้จะปวดหัว
อืมแล้วพอจากมีอาการอ้วกอย่างงี้แล้วมันเป็นอะไรอีกเปล่าครับ
เขาก็จะดูไม่ได้เลยเขาจะเข้าห้องนอนอย่างเดียวนอนแล้ว
อะฮะ
จู่ๆมาก็ นี่แหละตรงที่ว่าแขนขาเกร็งเนี่ยพอดูรายการหมอเสร็จเขาก็จะปวดขา ปวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีอาการเกร็งไปทั้งตัว
แล้วตอนที่พี่เห็น ในขณะนั้นพี่คิดว่าเขาเป็นอะไรครับ
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรก็ต้อง โทรให้พี่เขามาช่วยกันดูว่าเป็นอะไร
นอกจากคุณไก่จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแทบทุกครั้ง เมื่อได้ดูรายการตอนที่หมอปลาสวดทำพิธีแล้ว เธอยังมีอาการที่แปลกประหลาด จู่ๆคุณไก่มีอาการเกร็งที่แขนขาไม่สามารถพูดและขยับตัวได้ ทำให้คุณสนตกใจ ต้องโทรเรียกคุณเจี๊ยบซึ่งเป็นพี่สาวของคุณไก่ให้มาช่วย
มีอยู่คืนหนึ่ง
อือฮึ
ต้นก็โทรไปตามโทรบอกว่าไก่มันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆมันก็ตัวเก้งแข็งแล้วก็ร้องพูดไม่ได้ก็ได้ยินเสียงไก่ในโทรศัพท์ก็เลยรีบพากันมาดู
อืม แล้วพอตอนที่พี่มาแล้วอะพี่เห็นสภาพตอนนั้นเป็นยังไงอะ
ตกใจเหมือนกันก็คิดว่าชัก เป็นโรค เกร็งอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อ
อืม แล้วพอเขาแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วพี่ได้ไปถามไหมครับว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ถาม
อะฮะ
มันก็บอกว่ารู้ว่าใครมาเรียก
เห็นจำรู้ว่าใครแต่พูดไม่ได้
เอะใจไหมครับว่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คิดแค่ว่าคงเป็นทาง ไม่ว่าเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งอะไรเงี้ยไม่ได้คิด
จากที่คุณเจี๊ยบคิดว่าอาการของน้องสาวเป็นแค่อาการเกร็งกล้ามเนื้อ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น บางครั้งคุณไก่ยังแสดงท่าทางแปลกๆที่น่ากลัวออกมาให้คนในบ้านเห็นอีกด้วย
แล้วอาการที่เป็นคือแบบเป็นทุกวันหรือว่าเป็นยังไงมั่ง
ช่วงนั้น นานๆจะเป็นเพราะว่ามันหนักๆขึ้น จะเป็นแทบจะทุกวันจนไม่มีเวลาที่ว่าผมจะออกไปทำงานเลย คือว่าพี่เขาต้องมาคอยดูแลให้ถึงออกไปทำงานได้
นอกจากแขนขาเกร็งแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่เป็น
เหมือนแบบ ผีคนแก่เข้าจะเดินหลังขดแล้วบางครั้งจะมีอาการที่ว่าเลื้อยคล้ายๆงูอีก
แต่ก็คือไม่ได้ไปหาหมอแพทย์อะไรอย่างงี้ไหม
เคยไปหาหมอแพทย์หมอแพทย์เขาบอกว่าให้ไปหาจิตเวช
พาไปที่ ร่างทรงไปคืนแรกเขาว่าเป็นพวกลมเพลลมพัด ที่ว่าเขาปล่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาช่วยยังไงบ้างครับ
เขาเชิญเป็นองค์เทพเข้าตัวเขาแล้วก็ไล่ผีที่อยู่ในตัวไก่ออกเสร็จแล้วไก่ก็รู้สึกตัวปกติก็พากลับมาอยู่บ้านพอเป็นครั้งที่สองคืนที่สอง เขาว่า ไม่ใช่ผีเขาไล่ไม่ได้แหละเขาทำไม่ได้
หลังจากที่ได้ไปให้ร่างทรงช่วย ทางร่างทรงบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไก่นั้น เกิดจากการถูกผีกระทำ จึงได้ทำการช่วยเหลือจนหายเป็นปกติ แต่เพียงไม่นาน เธอก็กลับมาเป็นแบบเดิมอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ร่างทรง ไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้
คือยังมีอาการแบบเดิมอีก
มีอาการแบบเดิม
อืม แล้วเขาได้แนะนำไหมครับว่าต้องไปทำยังไงอะไรเงี้ย
เขาก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นเทพ มีองค์จะมาอยู่ด้วยเขาก็บอกให้ไปรับขัน
คุณไก่จะหาทางหนีจากเรื่องร้ายๆเหล่านี้ไปได้อย่างไร ติดตามต่อช่วงหน้า พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง Facebook รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละ3รางวัล มือปราบสัมภเวสี